ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตทำได้ทุกอย่าง ใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญด้วยความร่มเย็น สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงชยาพร กิรติรันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกอร กิ่งปทุมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุรศรีจุลสันค่ะ
พวกหนูเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ของโรงเรียนวัดประยุรวงศาวาส ที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ของพระมหากษัตริย์ไทยแห่งราชวงศ์จักรี จึงขอจัดทำวิดิทัศน์เพื่อเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์ไทย เชิญรับชมได้เลยค่ะ
พระมหากษัตริย์ไทยแห่งราชวงศ์จักรี ทรงพระปรีชาสามารถทุกพระองค์ หากจะกล่าวถึงนิยามพระราชกรณียกิจโดยย่อ สามารถกล่าวได้ดังนี้
รัชกาลที่หนึ่ง กษัตริย์ผู้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่สอง กษัตริย์ผู้สืบทอดมรดกด้านศิลปวัฒนธรรม รัชกาลที่สาม กษัตริย์ผู้กอบกู้แผ่นดินจากชาติตะวันตก รัชกาลที่สี่ กษัตริย์ผู้เป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย รัชกาลที่ห้า กษัตริย์ผู้เลิกทาส
รัชกาลที่หก กษัตริย์ผู้จัดตั้งมหาวิทยาลัย รัชกาลที่เจ็ด กษัตริย์ผู้พระราชทานรัฐธรรมนูญ รัชกาลที่แปด กษัตริย์ผู้ยุติความขัดแย้งกับชาวไทยเชื้อสายจีน รัชกาลที่เก้า กษัตริย์ผู้มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินานับประการ รัชกาลที่สิบ กษัตริย์ผู้สนับสนุนทุนการศึกษาแก่เยาวชนผู้ยากไร้
สำหรับกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์จักรี ผู้ทรงได้รับขนานพระนามว่ามหาราช นั้นประกอบด้วยรัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่ห้า และรัชกาลที่เก้า
รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงป้องกันราชอาณาจักรจากสงครามพม่าถึงเจ็ดครั้ง ทรงฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมที่สืบทอดตั้งแต่สมัยสุโขทัยและอยุธยา ทรงโปรดให้สร้างพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้ว พร้อมกับอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานไว้
สำหรับพระราชกรณียกิจทางด้านกฎหมายที่สำคัญคือ กฎหมายตราสามดวง รวมทั้งทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการจารึกอักษรบนใบลาน คือพระไตรปิฎกหลวง ฉบับทองใหญ่ ทรงเป็นกษัตริย์ที่เปี่ยมไปด้วยทศพิธราชธรรม สมกับปณิธานของพระองค์ที่ว่า ตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระศาสนา จะปกป้องขอบขัณฑสีมา
รักษาประชาชนแลมนตรี
รัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงความเป็นไทยหรือความเป็นอิสระของประชาชน จึงทรงเทิดทาสด้วยวิธีสันติให้กับประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ พระองค์ทรงพัฒนาสยามให้เจริญรุ่งเรืองทัดเทียมนานาประเทศ ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับชาติตะวันตกเพื่อป้องกันการรุกรานของจักรวรรดิ และทรงส่งพระราชโอรสและพระราชธิดาทรงศึกษาต่อที่ต่างประเทศ เพื่อพัฒนาประเทศในกระทรวงต่างๆให้ทันสมัย ทรงก่อตั้งการรถไฟ การไฟฟ้า และสาธารณูปโภค ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลวังหลัง ซึ่งต่อมาคือโรงพยาบาลศิริราชในปัจจุบัน ทรงยอมเสียดินแดนบางส่วนเพื่อรักษาเอกราชของชาติไทยไว้
รัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระมหาชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงงานหนักตลอด เจ็ดสิบ ปีการครองราชย์ พระองค์เสด็จเยี่ยมเยียนถึงทุรกันดาร เพื่อเข้าใจความทุกข์ยากของประชาชน ทรงพระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด โครงการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน อาทิโครงการฝนหลวงที่ร่วมวิจัยพัฒนาจนสามารถช่วยเหลือพื้นที่ภัยแล้งหลายพื้นที่ โครงการแก้มดินที่ปรับดินเปรี้ยวให้นำมาเพาะปลูกให้ได้ด้วยปูนขาว โครงการแก้มลิงที่สร้างแอ่งกักเก็บน้ำในคราวอุทกภัย โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา ที่แก้ปัญหาน้ำเสีย โครงการเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศด้วยรางวัลเชิดชูสูงสุดด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตมนุษย์จากสหประชาชาติ พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยและทุ่มเทพระวรกายเพื่อแก้ปัญหาความเป็นอยู่ให้กับประชาชน
กษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ศูนย์รวมใจชาวไทยทั้งชาติ
ทุกพระองค์นำพาประเทศไทยสู่การพัฒนา ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ปวงข้าพระพุทธเจ้าซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้